เออ
ตอนตอน
เสียมไม่ใส่ตัวมาคนเนี่ยนะ
ตอนนั้นลุงตอนทำงาน
เอาเอาโซะออก ตัวพุ่นน่ะ
อันอันนั้นอ่ะ
ตัว
อืม
นี่แม่หมองมันพ่อ
เออได้แล้ว
อันนั้นมันไก่พ่อไปเอามาแทงเบิ่งของข่อยดู
มัน
มัน
วิ่นเอาขันมา
มันบ่ทันขวดขึ้นสิดอก
มันมาท่านได้ขวดเกินนะ
ขัน
เออ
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 อันนี้
เอาถ้วยมายาย
ใกล้กับตัวนั้นเด้
ไม่แรงไปแทงลุงหู้เนาะ
เอ้าก็เอามองมันเลิกๆ
ลอยทางใด
ลอยทางดากลุงได้ตดทางเอาดิ
พ่อ
มาทางรถบ่มี
เดี๋ยวเหอะ
เอามันเสียมใหญ่ดอกคนรถ
ดอก
อืม แม่นเดี๋ยวมันคิดง่ายอยู่
เดี๋ยวนี่ขุดดีดิ
อย่าหลังมือเมียด้วยเหรอ
ฮะ
อย่าหลังมือเมียด้วยเหรอ
เฮ้ย
บ่ได้ขันวายเคียงบ่ได้เอาปาดเอาแตะหมากมันดอก เอ้ยไปถ่ายคลิปลงกูเห็นเหมือนที่ว่าอยู่ไสเห็นเมียคนผู
แบกขึ้นก็ไม่ได้ติ มือนั้นเนาะยายรีวางสิละเล็กๆมาเฮามาเฮ็ดคลิปลักตัง ก็เลยไปเอาตังที่ลักมาแต่เฮียนยายสีไหมเอ้าแม่
อืม
เขาเจ้าสิฮู้ที่ว่าเจ้าลักมาแล้วเนาะ
พระพระเจ้ากับสิหูแล้วเพราะทางหลังถ่ายคลิปตอนนี้
เอา
เพิ่นสิหูแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
หามเอ้ย
ทางหลังกำลังถ่ายคลิปอยู่
ใช่สิ
รู้ว่านี่ละ
เออ
ลูกก็ไม่
แต่บ่บอกเนาะ โอ๊ย
<laughs>
โอ๊ย
เอาลองเบิ่งเอา
อุละนาย
คุณน่ะเฒ่าตั้งเจ้าอยู่น้ำเขาพุ่นติ
จักบาทด้วยนี่
อืมเขาเว้าแล้วเขาออกปากมาแล้วเอาอยู่ใส่ถ้วยข่อยเด้บัดนี้
เดี๋ยวแล้วพูนพูนต่างแม่พุ่น
แม่เอาถ้วยมาแม่
เอามาซักมองนี้ลงอีกไหม
เดี๋ยว
ถ้วย
อืมตก
โอ้ย
มาถ้วยมาถ้วย
แปลก
พี่น้องมันก็สิสงสัยเนาะว่าพากันเฮ็ดอีหยังกันว่าซั่นมันว่าโอ้ยเฮ็ดแท่นน้ำเด้อครับเด้อเฮ็ดแท่นน้ำ
เอาคนละหลุมให้มันแล้วเอ้ย เออ
อือ
ให้เช็คน้ำเลย
แต่แซวๆอยู่ติ
เฮ็ดมองไว้แทงน้ำมันมีแทงน้ำ
เออเฮ็ดหมองไว้แท่นน้ำ
แทงน้ำยังมาอยู่ในหูค่ะ
เฮ็ดหมองไว้แท่งน้ำ เอ้าดินทางล่างกดไงดิ
ว่ากูละฮ้อน
โอ้ยมันกระซุ่มลงไปมันเครื่องเสียมมันเข่า
มันง่ายแล้ว พอลงไปเลิกๆโลดเพราะว่าหินเขาเสียลงต่ำอีกแต่มันได้เจ็ดสิบให้มันได้ให้มันเหลืออยู่หกสิบมันจะไป
อืม
ข้างล่างกดไงอยู่มันเป็นดินแดง
อย่างนั้นมันเหลืออยู่
บ่ต่ำเขาเพียเพียว่าเอาหินลงนี่นี่
เอ้า ข้างเทิงแห้งเนาะแต่ว่าถ้าเขาปลูกต้นไม้เนาะต้นไม้ใหญ่คือสิงามเนาะ
บ่งามบ่เนาะมันบ่มีน้ำ
มาเรียก
พวกข้างล่างมันซุ่มไหม
ข้างล่างมันซุ่มมัน
มาเรียก มาเรียกเลิกกัน
อ่อนดีอยู่ นี่ทางนี่ก็
มันห่างมันก็
กี่
อ่อนอยู่นี่
ย่างลงไปข้างล่าง
มาเรียก เลิกกี่บรรทัด
ไปซื้อต้นละมุดมาปลูกอีก
กี่บรรทัดกี่เมตรกับว่านี่กี่เส้นกับว่านี่
สามหน่วย
กี่มันครับ
บ่เนี่ย ว่าสิปลูกเป็นแถวเลยไหมต้นละมุดไหม
โอ้ของแม่พ่อแล้วนี่เดี๋ยวแม่เอา
ข้างหน้านี่
เนี่ย
เออแม่นอยู่
ดินคืนกับพ่อแล้ว
ผมว่าสั่งต้น
แม่นอยู่
เนี่ย
ละมุดมาปลูกจักสิบ
โอ้เออเออ
พอแล้วเนี่ย
ต้นไหม
ป้าดเด็ดหมดเลย
นั่นละพอดี
เห็นบ่
อ้อมเลย
ก็ดีแล้ว
ข่อยเก่งเนาะ
เอาเอาบ่มันมันไกลน้ำ
ลุงนี่ล่ะ
เอาแนวปิด
ปลูกมันใกล้
เอาไป
ไว้เด้อ
ใกล้น้ำ
ฟังก่อน
เนาะ
แต่ว่ายายางไปมันพัง
มันใกล้ใกล้น้ำ
แต่ว่าอยู่เฮือนนั่นผมปลูกไว้สี่ต้น
ลงสวัสดีเท่มันได้เอาขึ้นอีก
อ่ะ
กำลังงาม
นั่นละมัน
ลุงต่อ
ต้นละมุด
ก็มันก็ใช้น้ำคือกันละนาแรงน่ะ
มาขูตันหลุมนี่ให้วินเนี่ย
แต่ว่าปลูกเป็นแถวเลยแล้วก็ละมุดแล้วก็มีบัก
เออ
ไม่ว่าเอาอันนั้นนะ
ม่วงกัน แก้วขมิ้น
ซัมนี่เอง
ผลไม้ตามฤดูฮะ
บักเงาะนะ บักเงาะนะแห่งไก่ขายดีต่อบ้านเฮาแหม
พูดแล้ว บักเงาะอยู่นครพนมเหรอ
นะทุกวันจังสัน
บักเงาะนั่นข่อยก็บ่เอา บ่ได้ขาย
ขอเบิ่งยายยาย
โทรมาหาร้านร้านขอเงินมาโทรมาสั่ง
ขอเบิ่งนะ ขอเบิ่งยายยาย
ได้สิ
ขอเบิ่งนะ
อืม
บ่ว่าท่านได้ได้
ย่านหลานขอเงินบ่
ใครเนี่ยใต้ร้านหล่อนบอกมาเอาเขาละ
เออเออ
อืม
หลานตัวกลับเลย
เติมเอาน้ำมันเติมใส่รถมาเอาเขา
พอแล้วมันพอแล้ว มันพอแล้ว
ฮะ
มันพอแล้วนี่เจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบหรอวะ
เนี่ย
อืม
เจ็ดสิบ
กระเบื้องก้อนเนี่ย
เออ
นี่
ว่าทางห้าสิบอยู่นั่นน่ะ
กาย เอา
เฮีย
ทางนั้นห้าสิบ
ห้างโอ้ยกูก็ว่าอยู่ กูดีใจเบิด โอ้ยอย่างไร
พูดล่ะ
โอ้
พ่อ
ยังอีกนิดเดียวขุดลงไปอีก
ยังนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
กูละเงือดไหล
นี่นะ
เอาทางสั่นลงมันก็แม่นแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยว
โอ้ยเลยขวบหน้าผากเลย
เฮ้ย เอ้ยนี่นะเนี่ย
มันเลี้ยเจ้าของขุดบ่เบิดแม่คุณล่ะ
เออ
บิน
เออ
เอาเจ้าไหม
มันกลง่ายอยู่หรอกวันนี้
เออ
วัดขึ้นมา
เออเอาอี
เนี่ยเดี๋ยว
โอ้ย
เออ
เออเนี่ยเดี๋ยวแม่นบ่ยาย
เออ
เออ
แม่นบ่
เออ
แม่นบ่
เออ
แม่น
แม่นบ่
เออ
แม่น
เออ
แม่นบ่
แม่น
โอ้ย
ขอเบิ่งแม่ยาย
ขอเงินหน่อยยาย
เอาเงินให้ยาย
แล้วออกเห็นท่านเด็กไก่อยู่ โอ้โอ้โอ้
เอามันลงไปเด้อ เอาขวดดินนี่ขึ้น เร็วๆเอาขวดนั่นเอา
หวานจะตาย
ไปหาถ้วยกาไก่มาขวดขึ้น
เว้ยฮะ
โอ้ย
ไปหาเบิ่งนู่นในเฮียนมีกาไก่บ่
ไอ้
เอากาไก่ได้อยากกาดอกไม้
มีคำว่าจะตาย
แต่ละมือแต่ละดี
ตาแกก ตาแกก
ฮะ
ไปขอเงินหน่อย
เงือก
ลุงโตเนี่ย
ขอเงินลุงโตเนี่ย
ขอเงินลุงตัว
อืม
อืม
โอ้ก็ขอตัวเนาะก็ขอสิแม่วิ่งก็ขอเงินลุงตัวแน่มา
อืม
บ่มีเงิน
สิ
เก็บขอเงินลุงโตลุงโตขอเงินคืนพอแล้ว
บ่มี เออ
อ้าวลุงโตไทยคลิปตะวันตะวัน
โอ้ยเนาะเสียมนี่มาเสียมนี่ฟาดหน้าผากกูอยู่
เอาลูกตัวท้ายคลิปลูกตัวเงินคลิปกับมันนั่นออกเนาะ
อืม
เอ้าเฮ้ยอันเอาเงินให้เมียใส่บ่ล่ะ
อืม
นี่
โอ้ยบ่ต้องมาห่วงดอกเมียเพิ่นนั่นน่ะเออเพิ่นให้ใส่อยู่แล้ว
เมียเจ้าของล่ะ
เออกันละเมียเจ้าของกันละ
แปดออกมาแล้วพะน่ะ นอนหน่อยมึงมันแปดออกมาแล้วพะน่ะ
พุ่นน่ะตัววิดีโอเพิ่นเตะแปดออกมาแล้วตัววิดีโอน้อย อืม
บอกให้ใส่กางเกงในกับบ่ใส่
เฮ้ย
ไปเอาไม้มาอีกตัวนึงไปติดปากมันเนาะ
ไม่
โอ้ไปติดข้อเสียด้วย
เว้าดีค่ะ
มาเร็ว
อืม
นี่มันอยากเก็บแบบนี้
เฮ็ดรถเฮ็ดหยังก็เฮ็ดรถพี่
ไม่เก็บดีกว่า
เออก็เฮ็ดทำไมเนาะสิได้ว่าหยังโอ้
ถ้าพี่น้องขุดหลุมอัน
กูสิบ่โตแตกซะบ่
เฮ็ดแท่นน้ำกัน
ไอ้ตัวยังหันหลังใส่ข่อยแล้วข่อยอยากจะตดใส่ข่อยโอ้ย
ต้องตดอ้า ที่สองวินเน็ตอย่างแหวเล็กงัว
อิหยัง
แหวเล็กงัว
โอ้ย กูโง่มึงกูก็เลี้ยงมึงมาจนเฒ่าปานนี้แหละวิน
อืม
ตัวกูสลาดนี่กูป้ามึงถิ่มแล้ว
แมน
นี่มันต้องเฮ็ดแบบนี้
กูว่าอยู่มา กูเลี้ยงมึงก็ย้อนว่ากูโง่นี่ล่ะ
อืม
อืม
ฮ่าหุยฮ่าหุยฮ่าหุย หุยฮ่าหุย ฮ่า
คันเอาไม้ใส่มันเนี่ยมันเศร้าเหวาเลยดิ
อืม
คันอยากไล่เอาไม้ใส่มันเด้อมันเศร้าเหวาเลยดิ
ฮ่าหุย
เอาเอาตัว
เอา
เว้า
เอา
เว้าลงคลิปตัว
เออย่านไม่กูเงินหลายโอ้ยเนาะ
ย่านทั้งไม้ย่านทั้งกล่องพุ่นนี่
ย่านทำไมย่านทำกล้อง
อืม
เอาเบาก็ได้
หวงตนเบิดเนาะ
เออ
เว้าหยัง
บอกอย่าง เออน้ำกันไหลแห้งดิเนาะเออเสื่อนลูกร้อยมาเด้อ
เออก็สิซื้อลูกร้อยน่ะมาใส่
สั่งสั่งเอาจากราชดาก็ได้ร้อยกว่าบาท
เปิดคืนเจ็ดสิบแปดบาท
สมันตุย
เออ
เปิดคืนทั้งสี่ก็
เลยว่า
สีคือว่าสาม
ให้อันนี้
ตุยตุยสมันนี่
พัน
ลูกร้อยน่ะ
สมันตุยตุย
ลูกร้อยหรือปั๊ม
ลูกร้อยนี่แหละเราว่าแต่กินสูน้ำล้นดูหลายเดี๋ยวกูไปสั่นไฮโลได้เที่ยวนี้ก่อนกูซื้อลูกร้อยไปใส่ดอก
ลูกร้อยหรือปั๊ม
ผมไม่เคยเห็นลูกร้อยสามพันดอก
อันแต่ว่ามันก็สามพันถูกนี่เนาะ
ลูกร้อยมันอันซ้ำนี่หนึ่งหมื่นใบตัว
เออ
หรือเฮาสิออกเงินกันเพิ่นยังว่าอยู่
ลูกร้อยอัน
โอ้ยอย่าเป็นแม่กูไปออกเนาะนี่เนาะ
มากูกับ กูกับอีหมีเลยว่าอีหมีหอดว่าบ่ก่อน
อืม
อืม
นั่นล่ะอัดคลิปอยู่เด้อ
โอ้
<laughs>
ก็เลยหูประจำห้ามเลย
เออ
เออ ว่าสามพันอ้าวป้าสามพันสิยาย
เว้ยสามพันหนึ่งในร้อยข่อยวันแพงสุดก็ร้อยเศร้านี่เลยเว้ยข่อยเห็น
เทิง
แมน
ข่อยพ่อข่อยอัน
ไฮโลไฮเล่เนาะ
ข่อยเอาลงในอันนี้ไว้อยู่
อืม
เทิงว่าเล่นไฮโลนะ
อืมเพราะอันนี้คอยลงช่อง
อ๋อ
YouTube อันนี้เอาไปลง YouTube อันนี้
โอ้
เพราะว่าอัดหลายๆ
โอ
น่าจะเป็นชั่วโมง
้ย ดากข่อยแตกบากบ่ล่ะแตกเป้าบ่ล่ะนี่
อันนี้สิลงช่อง YouTube เพราะว่าหลายชั่วโมงเอาเป็นชั่วโมงเลยคลิปนี้
แม่น่ะลงไปเลยเฮ็ดเวียกเนาะ
เฮ็ดเวียก ช่อง YouTube นี่ช่องเฮ็ดเวียก อันท่านผู้ใดอันแบบว่าขี้ข้าน
โอ้ย เพื่อกูสิได้ปังกูก็สิตายพอดีล่ะ
อันผู้ใดขี้ข้านสิมาเบิ่งช่อง YouTube ช่องข่อยบ่ได้ดิเพราะว่าช่องข่อยเฮ็ดเวียกอย่างเดียว
เออฟังข่อยเฮ็ดเวียกอย่างเดียว
ดูเอามาดูใหม่มาดูละ ตรงเนี้ยกูไปแต่งใหม่มาให้ใหม่พอดีเดียว
โอ้ไม่พอดี
ดูแม่กู
อย่าว่า
ใกล้แล้ว เอา กูใกล้แล้วพอดีตอนผมได้เลย
ได้ว่ะ
เอาตัวอีกบาทเสียมนึงนี่ อีกบาทเสียมนึงพอดี เอาลงไปอีกบาทเสียมนี่เลย
เอาเอาเอาดินลงมาแล้วหันน่ะ โอ้โอ้ยมึงนี่ก็ได้เนาะเอามาดูแม่ มันได้จักหมากแล้วนี่อยู่นี่
ก็ ก็บัดนี้แม่ข่อยเอาลงไปตักรอบนี้คือสิบ่เงยล่ะ
ถ้าข่อยกันจนว่าเอามาดูเอามาดูอยู่ขอยยานมันขึ้นบ่ได้นี่นะขอยยานข่อยนี่นะขึ้นบ่ได้นะ
เออ แบบนี้ต้องเฮ็ดแล้วต้องมาถมไว้ที่นี่ยังสิลง
โอ้ย เอาแต่เฮ็ดเลยบ่แม่นหว่าเฮ็ดแล้วก็กัน
ตัดใหม่มาใส่รถแล้วตัดเสามาใส่รถแล้วสี่เสาหนึ่ง
อ้อ เอาไป
ก่อนแล้วกูก็ย่านเล็กน้อยมากกูพังลงนี่แหละ
โอ้ย
บ่ให้มันมาไกลเลย
ตกทางจากบาทซะเนาะ
จักยำมันจากบาทนะนะ เสียมมาดูเสียมเนี่ย
พี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
มันอยู่นี่ ฟาดหัวโต
มาแกล้งมึงโตกัน
อืมฟาดเลยว่าจะฟาดหัวข่อย
เบิ่งเบิ่งมันไปเอาใส่กล่อง ฮัลโหลเดฮัลโหลเด
อะไรดี
เอาดู
สวัสดีครับ
พูดกันเจ็บมือละ
วันนี้วันทำงานไปว่าดูวินสวัสดีครับวันนี้วันทำงานครับ
สวัสดีครับ
ผมแจ็คแป๊คโฮ
ผมแต๊กแต๊ก
ผมแจ็คแม็กโค
บ่แม่นเขาลงไม่จัก
สวัสดีครับผม